เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า Allkpop เว็บไซต์ข่าวบันเทิงของเกาหลี ระบุว่าตามรายงานของ YG Entertainment เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า โรเซ่ได้ยกเลิกตารางงานในต่างประเทศบางส่วนของเธอ เนื่องจากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยข้อความเต็มระบุว่า นี่คือ YG Entertainment โรเซ่ BLACKPINK ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากทำการทดสอบ พี ซี อาร์ ก่อนออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ส่งผลให้ตารางงานในต่างประเทศบางส่วนของเธอถูกยกเลิก สมาชิกอีก สาม คน จีซู เจนนี่ ลิซ่า ผลตรวจเป็นลบ และสมาชิกทุกคนรวมทั้งโรเซ่ไม่มีอาการที่น่าสงสัยใดๆ สมาชิก BLACKPINK ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างครบถ้วน และเราจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินและพนักงานของพวกเขา เรายินดีเป็นอย่างยิ่งหากคุณต้องการให้โรเซ่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และสนับสนุนการโปรโมทระดับนานาชาติของสมาชิก BLACKPINK เราจะแจ้งให้ทุกคนทราบหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ